คอร์ด C เนี่ยอย่าดีดแบบนี้นะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผมมีวิธีที่จะดีดคอร์ด C ให้มันถูกต้องและเจ๋งกว่านี้ ไปดูกันครับ สวัสดีนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนนะครับ เห็นคอร์ด C ที่ดีดโชว์ไปในต้นคลิปเนี่ยนะครับ มันผิดพลาดตรงไหน มือซ้ายผิดไหมไม่ผิดนะครับ ก็จับคอร์ด C จับแบบนี้แหละ แต่ข้อผิดพลาดมันอยู่ที่การลง pick ถ้ากรณีการใช้ pick ในการดีดนะ แต่ถ้าไม่ใช้ pick นะครับจะดีดแบบนี้ ข้อผิดพลาดมาจากมือขวาครับ ก็คือการที่ผมนั้นดีดลงไปบน 6 สายเลย ซึ่งมันไม่ถูกต้องเท่าไหร่ จริงอยู่นะครับว่าโน้ต E นะครับที่เป็นโน้ตสาย 6 สายเปิดที่ผมเล่นเนี่ยมันก็อยู่ในสเกล C ไม่ใช่หรอแล้วมันจะผิดตรงไหน มันผิดตรงที่ว่านะครับ คือเวลาที่เราเล่นคอร์ด C เนี่ยเบสของมันก็คือถ้าตาม basic จริงๆต้องเป็นสาย นี้นะครับสาย 5 เฟรตที่ 3 โน้ต C ตัวนี้ ดังนั้นเราจะต้องดีดให้มันเป็นโน้ตตัวแรกที่ให้มันโดนนะครับ ต่อให้เรากวาดไปทั้งหมด 6 สายทั้งหมดทุกสายก็ตามเนี่ยมันจะต้องโดนโน้ตตัวของมันเอง มันถึงจะดูเฟี้ยวกว่า ดูถูกต้องกว่าประมาณนี้ แต่ถ้าเราดีดโดยปึ้งไปเลยอย่างเงี้ยมันจะโดนเป็นโน้ต E เห็นไหมครับ นี่คือโน้ต E เนี่ยสาย 6 เนี่ย คุณเล่นคอร์ด C แต่เบสของเสียง E ลอยมาเลยเนี่ยมันถูกต้องไหม คงใครก็ตอบได้นะครับว่ามันไม่ถูกต้องถูกป่ะฮะแม้เราจะฟังแบบว่าโดยรวมเนี่ยมันก็เนียนๆนะมันก็ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปเลย เนี่ยมันก็เป็นเสียงคอร์ด C อยู่ เพราะว่าโดยทั่วไปนี่ก็คือพอดีดโดนสาย6เนี่ยสาย5 4 3 1มันก็ยังโดนมันยังจับถูกต้องเป็น C อยู่ไงโอเคนะครับถ้าจะคิดแบบนั้นก็ได้แต่ ในเมื่อรู้อยู่ว่ามันผิดแล้วเราจะไปทำทำไมล่ะถูกไหมฮะแต่นะครับการเล่นจะให้มันไม่โดนสาย 6 มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนักกีตาร์มือใหม่นะจะต้องเพ่งจะต้องก้มมองพอสมควรในตอนแรกครับ นะครับจะต้องก้มมองแล้วก็คือไม่ได้ว่าไปเล็งอย่างเดียวนะครับต้องรู้จักสังเกตด้วยตอนที่ดีดไปเนี่ยผมมีเทคนิคนี้ครับพอดีดไปปุ๊บอย่างเงี้ย ก็คือ ตรงนี้มันจะไปโดนสายก่อนสัมผัสปึ้งเนี่ยมันจะทำให้เรากะได้นะครับว่าสาย 5 มันอยู่ตรงไหนสาย 6 มันอยู่ตรงไหนเราไม่ได้ดีดอย่างนี้ไงฮะ ก็คือมันจะโดนมืออุ้งมือเราอยู่หน่อยนึงก่อนลงไปปุ๊บอย่างเงี้ย อันนี้เราต้องสังเกตคือฟังผมแนะนำนะอาจจะเหมือนง่ายแต่ใดๆแล้วก็ตามสิ่งที่จะทำให้คุณทำได้ก็คือคุณจะต้องตาเพ่งจ้องมองนะครับมือสัมผัสตรงนี้ว่า มันจะต้องมีเซนส์ของมันเองซึ่งทำบ่อยๆมันจะรู้ครับว่าโอเคระยะประมาณไหนมันโดนสาย 6 หรือไม่โดนสาย 6 มันอาจจะแอบโดนบ้างไม่เป็นไรโดนนิดๆหน่อยๆนะครับย้ำนะครับจะไม่ให้โดนเลยเนี่ยผมว่าก็คงจะยากอยู่ แต่นะครับถ้าตั้งใจให้โดนแบบนี้ คืออย่าทำนะครับ พยายามป้องกันอย่าให้โดนแบบอันนี้คือโดนแบบหนักเกินไป เนี่ยอันนี้โดนหนักเกินไป มันจะกลายเป็นเสียงมันขอซีเน่าโดนประมาณเนี้ย นิ้วดู ถ้าตั้งใจโดนก็ เห็นไหม มันจะมีอะไรบวมบวมบวมอะไรอยู่อย่างเงี้ยเอานะครับนี่คือเป็นทริคเล็กนะครับผมว่าบางท่านคงทราบดีละนะฮะแต่มือใหม่จริงๆเนี่ยไม่ทราบมันก็คือไม่ทราบอย่างนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากทุกคนลองไปฝึกกันดูครับ